สวัสดีครับทำกินเองวันนี้นะครับแอดมินมีวิธีการทำน้ำจิ้มหมูกระทะมาฝากนะครับ สูตรนี้รับรองว่าเด็ดอร่อยแซ่บๆเลยครับ เดี๋ยวเราดูส่วนผสมกันครับ พริกจินดาแดงนะครับ กระเทียม ถั่วตัดครับผม น้ำตาลมะพร้าว รากผักชี เกลือป่นครับ น้ำตาลทราย งาขาวคั่วครับ ผักชีซอยครับ น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดอง น้ำสะอาดครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับผม เกลือป่นครับ น้ำกระเทียมดองนะครับ น้ำสะอาดครับผมตามลงไปได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะนำส่วนต่างๆ พวกนี้นะครับ ไปเคี่ยวในไฟอ่อนๆนะครับ ให้ละลายนะครับ นี่นะครับ ตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวแล้วแอดมินจะไม่คนนะครับ รอจนกว่าละลายเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ความหนืดอันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนตัวแอดมินจะทำใสๆนิดนึง ถ้าใครชอบแบบหนืดๆเหมือนน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้ครับ เสร็จแล้วปิดไว้นะครับ พักจนเย็นนะครับ ระหว่างที่รอเย็นนะครับ เราจะมาปั่นส่วนผสมนะครับ นั่นก็คือกระเทียมนะครับ พริกจินดาแดงครับ รากผักชีนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ถั่วตัดครับ ปั่นจนละเอียดหรือแหลกนะครับ ตามความชอบอีกเช่นเคยนะครับ บางคนชอบละเอียดมาก บางคนชอบให้เป็นชิ้นๆ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวแอดมินเนี่ยจะชอบค่อนข้างละเอียด เป็นชิ้นเหมือนสับนิดนึงนะครับ เวลาที่เราจิ้มเนี่ยมันจะติดชิ้นเนื้อหมูขึ้นมาด้วยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าทุกชิ้นจะขนาดไล่เรียงกันหมดนะครับ ถ้าใช้เครื่องปั่นนะครับ จากนั้นนะครับเรานำมาใส่ลงในน้ำเชื่อมนะครับ ที่เราเคี่ยวไว้ แล้วก็ปล่อยจนเย็นนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ อย่างที่บอกนะครับ ความหนืดแล้วแต่ชอบนะครับของน้ำจิ้มนะครับ ใครชอบหนืดกว่านี้ก็เคี่ยวนานกว่านี้อีกสักนิดนะครับ ให้น้ำตาลงวดกว่านี้นะครับ จะสังเกตว่ามีพริกติดก้นๆแบบนี้นะครับ แอดมินจะใส่น้ำมะนาวลงไปล้างละลายไปเลยนะครับ เสียดายนะครับ <laughs> นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับโรยด้วยงาขาวคั่วครับ โรยผักชีซอย ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำจิ้มหมูกระทะง่ายๆในแบบของทำกินเองนะครับอย่างที่บอกถ้าชอบหนืดกว่านี้นะครับเคี่ยวน้ำตาลให้หนืดกว่านี้นะครับ ส่วนผสมอัตราส่วนนะครับแอดมินเขียนไว้ให้ในวิดีโอนะครับสำหรับคนที่อยากทำวันนี้แอดมินต้องขอบคุณมากๆนะครับไปแล้วครับ